มากลายเป็นแบบนี้ใจฉันหรือเปล่าก็คนมันหวั่นไหวเวลาที่เธอนั้นมาหา ถ้าเธอไม่คิดจะรักก็อย่ามาเล่นกับหัวใจ ก็คนดีๆที่ไหนมาทำให้รักแล้วจากไป ก็แค่คิดคือสงสัยว่าเราเป็นอะไรกันที่มาทำแบบนี้ทำให้ใจฉันสั่น มาทำให้เอาข้างซ้ายฉันแทบจะไหวหวั่น ช่วยบอกกันเถอะนะว่าเราเป็นอะไรกัน ชอบมาทำให้หัวใจดวงนี้นั้นแทบจะวาย ทั้งที่บอกไม่ชอบแต่ก็ชอบมาเอาใจ เวลาที่เราคุยกันก็ชอบส่งยิ้มมาให้ แต่ก็ไม่รู้ที่ทำไปมันเป็นเพราะอะไร ก็ชอบมาแกล้งชอบมาแหย่เวลาที่ใจนั้นอ่อนแอ แต่พอหลงรักเธอไปก็ทำให้ฉันนั้น no care ฉันไม่สนไม่สนใจว่ามีใครมาจีบเพราะฉันคนนี้พร้อมที่จะลุยและก็ขอเธอแต่ง แกล้งกันแบบนี้มีใจให้ฉันหรือเปล่า ก็คนมันหวั่นไหวเวลาที่เธอนั้นมาหา แบบนี้มีใจให้ฉันหรือเปล่า ก็คนมันหวั่นไหวเวลาที่เธอนั้นมาหา ถ้าเธอไม่คิดจะรักก็อย่ามาเล่นกับหัวใจ ก็คนดีๆที่ไหนมาทำให้รักแล้วจากไป มีซองและมีซองนี่ละที่คู่กัน มีหนังสือมีปากกานี่ก็ยังจะคู่กันขณะทีวีกับรีโมทนี่ก็ยังคู่กัน แต่เมื่อไรเราทั้งสองนั้นจะได้คู่กันทั้งชีวิตนี้ไม่ติดลบ แต่ถ้าลองคบแล้วติดใจ ชีวิตมันสนามรบเพราะมีเธอมาแทนใจ นาฬิกายังมีเข็มแต่เมื่อไรเธอจะมีใจก็กินไม่เจอเที่ยวต้องเลือกเส้น แต่ถ้าอยากก็ขี้เล่นก็มีเพียงทั้งใจก็ชอบมาแกล้งชอบมาแย่เวลาที่ใจนั้นอ่อนแอแต่พอหลงรักเธอไปก็ทำให้ฉันนั้น no care ฉันไม่สนไม่สนใจว่ามีใครมาที่แบกเพราะว่าฉันคนมีร้อยที่จะลุยและก็ขอเธอแต่งแต่แกล้งกันแบบนี้มีใจให้ฉันหรือเปล่า ก็คนมันหวั่นไหวเวลาที่เธอนั้นมาหา ถ้าเธอไม่คิดจะรักก็อย่ามาเล่นกับหัวใจ กับคนดีๆที่ไหนมาทำให้รักแล้วจากไป แกล้งกันแบบนี้มีใจให้ฉันหรือเปล่า ก็คนมันหวั่นไหวเวลาที่เธอนั้นมาหา ถ้าเธอไม่คิดจะรักก็อย่ามาเล่นกับหัวใจ ก็คนดีๆที่ไหนมาทำให้รักแล้วจากไป มาแกล้งกันแบบนี้มีใจให้ฉันหรือเปล่า ก็คนมันหวั่นไหวเวลาที่เธอนั้นมาหา ถ้าเธอไม่คิดจะรักก็อย่ามาเล่นกับหัวใจ ก็คนดีๆที่ไหนมาทำให้รักแล้วจากไป คนดีๆที่ไหนมาทำให้รักแล้วจากไป
สวัสดีครับผมสวัสดีคนที่เข้ามานะสวัสดีคุณนัทครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอเวลาสักครู่เดี๋ยวจะได้เริ่มเกมกันแล้ว สวัสดีครับดีนะครับดีนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคนที่เข้ามานะสวัสดีคุณนัทครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอเวลาสักครู่เดี๋ยวจะได้เริ่มเกมกันแล้ว สวัสดีครับดีนะครับ พี่แชร์อันนี้อยู่แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้แชร์คลิปอยู่แชร์ไลฟ์อยู่มาเลยสะท้อน อีกไลฟ์หนึ่ง ระหว่าง เราเกมมาสักครู่นะตอนนี้ เกมอยู่ อันนี้ เรามา ทำ quest เพื่อเอา Hunter Star คือนางเอกของเรานี่เองวันนี้ เขา Solo Leveling อันนี้ตอนนี้มันจะมี เรียกว่าไง เขามีอะไรเรียกอะไรนะเขามี quest ก็คือทำ quest เสร็จมันจะได้อันนี้เนาะ ไม่รู้วันนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามันต้องทำ quest ประจำสัปดาห์ด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าได้ไหม โอเค ซึ่งอย่างว่านะ อันนี้ Solo Leveling ก็ ภาคสองก็จบไปแล้วเนาะตอนนี้ก็ ดูว่าภาคสามเขาจะมาทำตอนไหน ซึ่งในเกมมันจะไม่เหมือนในอนิเมะให้ทำใจยังนะ มาเราเริ่มกันเลยดีกว่า ตั้งแต่ แล้วเกม นี่ตอนนี้เราอยู่ที่เกม Solo Leveling ARISE นะครับผม ซึ่งเป้าหมายของเราวันนี้คือ เพื่ออยู่ไหนวะอะไรนะ โอเค อยู่ในห้องใช่ไหม คือนี่เราต้องทำรายสัปดาห์ให้เสร็จซึ่งเราจะมาไล่เรื่อยๆแหละแต่เราจะทำวันนี้เรามาทำรายวันก่อน เล่นรายวันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราลงเก็บต่อ ซึ่งบอกเลยตอนนี้ก็มีกิจกรรมเยอะ นะ หา quest quest ก็แชร์ไปตรงนั้นอ่ะ ตอนนี้ก็จะมีการเยอะแยะหมด นะตอนนี้ มีสุ่มวงล้อเพื่อเอาเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียก item จากใช้เป็นอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาชิ้นส่วนวัตถุดิบของตัวละครก็เป็นพวกดาบพวกอะไรนี้เนาะ ซึ่งกิจกรรมที่เราจะทำการเราผมหากิจกรรมก่อนนะ ผม โอ้มีพ่อมันด้วย แต่ผมหา quest แป๊บนึง quest นานใช้ไปไหนแล้ว งั้นอันนี้ก่อนละกันเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชากันละกัน ซึ่งกาชาวันนี้ แน่นอน ซึ่งเราตั๋วไม่เยอะพอเรามีแค่3แต่ ตัวดำเรามีเยอะ134วันนี้เราจะมาสุ่มกันประมาณ13โลกับ อาวุธ1โลกับ5โล ซึ่งผมอยากได้ตัวนี้เว้ยผมอยากได้นั่นแหละ ใช่เหรอเสียงเกมผมเบาอ่ะเสียงเกมผมดังเหรอ ฮัลโหลฮัลโหล ดังขึ้นไหม ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ นี่เดี๋ยว เราจะมาสุ่มกาชากันวันนี้เราจะมาสุ่มด้วยกันเราอยากได้เนี่ย ที่จริงอยากได้ทั้งสามตัวเลยไม่รู้ว่าไอ้13โลเนี่ยผมจะได้หรือเปล่าเราจะมาดูกัน ซึ่งผมอยากได้ตัวนี้มาก นีมาน ซึ่งเท่มากเท่มาก ตัวนี้ skill ค่อนข้างน่าสนใจ แต่ก็ตกน่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตหรือเปล่า ขออนุญาตสักครู่นะครับ ขออนุญาตสักครู่นะขออนุญาตสักครู่นะ ไม่ได้เป็นที่อินเทอร์เน็ต ด้วยความเกมนี้มันค่อนข้างร้อนนิดนึง แล้วก็เป็นเลยแป๊บนึง แล้วเกมนี้ทำไมมันมีปัญหาเยอะจังเลย ลองดูสิมันกระตุกไหม ลองเบาๆหน่อยแล้วกัน มันใจ นิดนึงนะ โอเคงั้น เรามาส่งกาชากัน มารอแรก มา เออเลยดิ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  จบแล้ว จะเป็นที่เน็ตไปแล้วครับ ไม่ได้นะ ม่วงมาแล้ว ระดับเอดามาซึ่งเรามี SSR แล้วอะเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ไปโลต่อไป เฮ้ย มา มา เลนาดเลนาดมา ซึ่งไม่รู้กันว่าชื่อจริงมันอ่านเลนาดจริงไหมกดเลย มาสวย แบงแกรบแบงแกรบ โลมา ธนูอะไรก็ไม่รู้ การพก นะ
전사들을 이끄는 진정한 지휘관이 되겠습 니다.
ผมคิดเป็นที่แท้ที่แท้จริงแล้วก็อะไรวะ
당신에게 승리를 드리겠습니다.
อุ้ย มาแล้วหนึ่งตัว หน้าตู้ ซึ่งเมื่อกี้ดูแอบดู skill ละค่อนข้างดี อะไร เพราะว่าเราอยากได้ตัวละครมาแทนไอ้ เดนอาร์ตัวที่ผมมีอยู่ หมดจัด มาถึงก็เอาเรื่องครับได้ดาตู้เลยอะครับมาถึงก็ได้เลยอะครับทำไมอะครับ ไหนตัวซึ่งได้ซ้ำถามว่าดีไหมดีนะและอัพเตาแหละ มา แล้วสาวแว่นเนี่ยน่ารัก สาวแว่นเนี่ยน่ารัก ไม่ได้นะเหมือนจะไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ผมคิดเลยนะ โอ้โหแม่ ได้ใครไม่ได้ได้นก ไม่ใช่นก อะไรนี่นะนกหัวชมพู แหมแบบ เป็นตัวละครที่มาแรกๆแล้วเหมือนจะปกป้องพระเอกได้นะแต่สุดท้ายยังไงล่ะ กลายเป็นผู้ป่วยจิตเวชอยู่เดี๋ยวโผล่พอออกมาปุ๊บเจอพระเอกหล่อโอ้โห ขอโทษทีว่าฮันเตอร์คาคือนางเอกเนี่ย เราได้นกไปครับรอบแรก ไม่ใช่อะไรแต่อย่างใดเราได้นก นกหัวชมพูนกหัวส้ม อ่า ไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะเดี๋ยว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 ได้เหรอ อุ้ย ว้าวครับ
오늘은 어 떤 장난을 쳐볼까?
เนี่ยคือ โอ้โหเรามีแล้วดิ เราฮาร์เปอร์เรามีฮาร์เปอร์แล้วอะ ซึ่งถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งแค่ช่วงตอนนั้นอะตอนที่ผมเรียนไป แต่ผมอยากได้ คนหนุ่มหมัด ไม่ได้นะ เหมือนจะเสียนะ
같이 저녁 먹을래 요?
โอ้อีรัสเซีย มาทำไมเนี่ย โอดิโอโลดิโอโลดิโอโลดิ อาจจะไม่ได้นะ อ่าฮะ บีหนึ่งจะจบ จะจบกาดีครับ
오래 기다렸네.
ได้ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย บอมซิกมึงใครเนี่ย มามามาลุ้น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  มาดิ ขอให้มาขอให้มากด skip ไปเลย กด skip ไปเลยครับ
아마미야 미레이 최고의 헌터 가 될 거예 요.
อามีไอซีเป็น hunter ที่ยอดเยี่ยมให้ได้เลยค่ะ อย่าบอกนะว่าไม่ใช่ผู้ชายแต่คือเซ็งมากอุ้ย
오니 크로 아를 부르셨나요?
อุ้ยใครอะน่ารักอะ ดีมาก อามามิยะมีอะไรอีก อู้น่ารัก อุ้ยน่ารักนะ ทำไมทำไมไม่มียูซีโอกับยาเกิดนะ อืม ว่าไม่น่าใช่นะ มามา มา เออ
수준이 다르단 걸 보여주지.
ไอกระจอกที่แม่งโดนคุณอูฆ่าใช่ไหม วังดงซอกอ่ะเออที่ไม่ตายแล้วพี่ชายแบบว่าพี่ชายแบบว่าที่เราตาม ล้างแค้นอ่ะ สุดท้ายเป็นไงพี่ได้ก็ ตายเพราะสองเย็บปูเนี่ยเฮ้ยผม spoil ไปหน่อยขอโทษครับ ไม่ใช่ UPO นี่อย่างดีโมเดลว่าจะน่ารักนะโมเดลสับโมเดลใช้ชั่วคราวนะเพราะว่าโมเดลตัวยังทำไม่เสร็จ ใช้โปรแกรมเอายืมไปก่อนเอาโปรแกรมมาใช้ก่อน มา น่าจะเป็นที่เกม เกมมันค่อนข้างกระตุกนิดนึง เกมมันกระตุกอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมขอเวลา ผมกลับไป หนึ่ง เรื่องเกมไปพื้นที่ข้างหลัง